สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่น่ารักทุกคน พบกับครูในวันนี้นะครับ กับสื่อการเรียนการสอนสำเร็จรูปวันนี้คุณครูนำเรื่องการเขียนรายงาน มาใช้การจัดการเรียนรู้กับนักเรียนในวันนี้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่สาระสำคัญนะครับ คุณครูก็มีเพลง สนุกๆนะครับมันนักเรียนได้ดูประกอบการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับ ชื่อว่าเพลงการเขียนรายงานนะครับทำนองเพลงก็คือทำนองเพลงทุยใจดำนะครับ เนื้อสาระของเพลงเป็นอย่างไรนะครับ เราลองมาฟังพร้อมๆกันเลยครับ
การเขียนรายงานรู้ไหมหนูจ้าเพลงนี้จะพาให้หนูเข้าใจ รายงานที่ดีเขาเขียนอย่างไรอย่างแรกใส่กำหนดไปชื่อเรื่อง สองต้องวางแผนการเขียนรายงานว่าจะสืบค้นข้อมูลจากไหนสามก็รวบรวมจากที่ค้นไปมั่นใจแล้วใส่ก็เขียนรายงาน ด้วยการเรียบเรียงเป็นภาษาที่ตนเข้าใจ จัดรูปเล่มให้สมบูรณ์ได้ มีอะไรมาเรียนรู้กัน มีปกหน้าคำนำสารบัญเนื้อหานั้นบรรณานุกรมจบด้วยปกหลังรวมเล่มโดยพลันตรวจทานอีกครั้งก่อนส่งครูไป การเขียนรายงานรู้ไหมหนูจ้าเพลงนี้จะพาให้หนูเข้าใจ รายงานที่ดีเขาเขียนอย่างไรอย่างแรกใส่กำหนดไปชื่อเรื่อง สองต้องวางแผนการเขียนรายงานว่าจะสืบค้นข้อมูลจากไหนสามก็รวบรวมจากที่ค้นไปมั่นใจเราใส่ก็เขียนรายงาน ด้วยการเรียบเรียงเป็นภาษาที่ตนเข้าใจ จัดรูปเล่มให้สมบูรณ์ได้มีอะไรมาเรียนรู้กัน มีปกหน้าคำนำสารบัญเนื้อหานั้นบรรณานุกรมจบด้วยปกหลังรวมเล่มโดยพลันตรวจทานอีกครั้งก่อนส่งครูไปเขียนรายงานนี้สืบค้นได้มากมายจบอธิบายรายงานการเขียน
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับกับเพลงนะครับ การเขียนรายงานนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูสาระสำคัญนะครับของเพลงนะครับว่า ได้สอนอะไรนักเรียนบ้างนะครับ ลำดับแรกเลยครับก็บอกว่าการเขียนรายงานเนี่ยต้องเริ่มมาจากการได้ชื่อเรื่องก่อน เมื่อเราได้ชื่อเรื่องแล้วนะครับเราจึงเข้าสู่การไปสืบค้นข้อมูลนะครับ เราจะไปสืบค้นข้อมูลที่ไหนได้บ้างว่าจะเป็นห้องสมุดว่าจะเป็นจากแหล่งเรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าการ การทำรายงานเนี่ยมีขั้นตอนตั้งแต่การวางแผนการสำรวจรวบรวมข้อมูลนะครับศึกษารูปแบบประกอบรายงานวิเคราะห์และเรียบเรียงข้อมูลนะครับอันนี้เป็นส่วนหลักๆของการทำรายงานนะครับและต่อไปนะครับหลังจากการเรียบเรียงข้อมูลแล้วนะครับการค้นคว้าก็ใช่นะครับอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งก็คือการทำรายงานเนี่ย มีการบอกว่าได้ชื่อเรื่องสำรวจแหล่งเรียนรู้วางโครงเรื่องค้นคว้าตามโครงเรื่องวิเคราะห์สังเคราะห์เรียบเรียงเนื้อเรื่องแล้วก็มาการเขียนบรรณานุกรมนะครับทำส่วนประกอบรายงานแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องถูกต้องในการจัดทำรูปเล่มนะครับอันนี้ก็คือการเรียบเรียงให้เป็นภาษาของเราเองนั่นเองนะครับแต่เมื่อเราได้สาระความรู้แล้วเนี่ยเราต้องอ้างอิงถึงแหล่งที่มาด้วยเพื่อให้เกียรติ กับผู้แต่งหนังสือนั้นๆด้วยนะครับ ฉะนั้นนะครับเมื่อทำรายงานแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ลำดับแรกเลยคือปกหน้าปกหน้าคือเป็นปกที่บอกว่ารายงานเรื่องอะไรนะครับทำโดยใครนำเสนอใครแล้วก็บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิชาอะไรนะครับจากนั้นก็มาถึงคำนำคำนำเนี่ยก็เป็นการ บอกเกริ่นนะครับว่ารายงานเล่มนี้นะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาอะไรนะครับชั้นอะไรนะครับทำขึ้นเพื่อศึกษาความรู้ในเรื่องอะไร แล้วเราก็ลงท้ายว่าผู้จัดทำเนี่ยบอกว่ารายงานเล่มนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจในการศึกษาความรู้ในเรื่องนั้นๆที่นักเรียนได้ไปศึกษามานะครับ และถ้าเกิดบอกว่าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็ลงชื่อว่าผู้จัดทำ จากนั้นหน้าต่อไปเนี่ยก็คือสารบัญ สารบัญก็คือการบอกว่า ในรายงานเนี่ยเรามีเนื้อหาอะไรบ้างที่ได้ไปสืบค้นมานะครับ เป็นการระบุตั้งแต่คำนำสารบัญแล้วก็มี เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามอยู่หน้าใดบ้างแล้วก็ตามด้วย บรรดานุกรมที่เรา อ้างถึงหนังสือที่เราค้นคว้ามา พอเปิดหน้าต่อไปก็เข้าสู่เนื้อหาสาระที่เราได้ค้นคว้ามาว่าจะมีกี่เรื่องกี่หน้าก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นพอเราใส่เนื้อหาเขียนเนื้อหาจบแล้วแล้วก็ไปจบที่บรรณานุกรม บรรณานุกรมเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกที่มาของเอกสารที่เราได้ไปสืบค้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นจากอินเทอร์เน็ตเอกสารข่าวหรือข่าวสารหรือสื่ออะไรก็แต่นะครับ เช่นถ้าเกิดเราได้เอามาจากหนังสือเราต้องบอกว่าหนังสือนั้นน่ะกลายเป็นผู้แต่งชื่อเรื่องอะไรครั้งที่พิมพ์สถานที่พิมพ์สำนักพิมพ์ปีที่พิมพ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับจากนั้นเราจึงใช้ปกปิดแล้วก็เย็บเล่มให้เรียบร้อยนะครับตรวจทานข้อมูลก่อนส่งคุณครูนะครับ นี่ก็คือการสรุปเนื้อหาของเพลง ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปไปไปเรียนรู้ในสาระของหนังสือของนักเรียนนะครับ คุณครูก็จะเปิดสื่อนะครับของคุณครูโอ จากกระทรวงศึกษาธิการให้เรียนได้ได้ชมกันก่อนนะครับ เมื่อได้ความรู้แล้วนะครับนักเรียนก็ ค่อยไปศึกษาความรู้เติมจากหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยครับผม
สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบครูอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการเขียนรายงาน เดี๋ยวเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ การเขียนรายงานหมายถึงการเสนอผลงานศึกษาค้นคว้า ผลการทดลองหรือผลการปฏิบัติต่างๆ เสนอต่อครู เพื่อนนักเรียนหรือผู้อื่น เพื่อให้มีความรู้กว้างขวางยิ่งขึ้น หรือให้ผู้อื่นทราบผลการปฏิบัติของเรา นักเรียนครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการเขียนรายงานกันนะครับ เริ่มจากกำหนดหัวข้อเรื่อง วางแผนเขียนรายงาน การรวบรวมข้อมูล เขียนรายงาน ตรวจทานและปรับปรุงให้สมบูรณ์ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าการเขียนรายงานมีขั้นตอนใดบ้างแล้ว ต่อไปครูจะอธิบายขั้นตอนการเขียนรายงานทีละข้อครับ เริ่มจาก การกำหนดหัวข้อเรื่องหมายถึง การกำหนดเรื่องที่ผู้รายงานสนใจต้องการจะรู้ หรือคาดว่าคนส่วนใหญ่สนใจ เช่น สารพิษในชีวิตประจำวัน กระดาษนี้มีที่มา และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากการกำหนดหัวข้อได้แล้ว ควรกำหนดหัวข้อย่อยๆด้วย เพื่อความสะดวกในการค้นคว้า เช่น เรื่องกระดาษนี้มีที่มามีหัวข้อย่อยดังนี้ ที่มาของกระดาษ คุณค่าของกระดาษ การทำกระดาษ การใช้กระดาษ เมื่อนักเรียนกำหนดหัวข้อเรื่องได้แล้ว ต่อไปคือการวางแผนเขียนรายงาน ซึ่งการวางแผนเขียนรายงานมีข้อปฏิบัติดังนี้ กำหนดระยะเวลาปฏิบัติงาน เช่น จะเขียนให้เสร็จภายในสองสัปดาห์ รวมทั้งกำหนดเวลาการทำงานแต่ละขั้นตอน กำหนดสถานที่ที่จะไปค้นคว้า เช่นห้องสมุด อินเทอร์เน็ต สถานประกอบการ และหน่วยงานต่างๆ กำหนดผู้ร่วมงานแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจน กำหนดวันเขียนรายงาน ตรวจทาน ปรับปรุงและแก้ไข กำหนดวันส่ง เอาเลยครับนักเรียน เมื่อนักเรียนวางแผนการเขียนรายงานกันแล้ว ต่อไปคือการรวบรวมข้อมูลครับ การรวบรวมข้อมูลหมายถึง การค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ และรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นหมวดหมู่ เอาเลยครับนักเรียน เมื่อนักเรียนได้รวบรวมข้อมูลกันแล้ว ต่อไปคือการเขียนรายงาน โดยการเขียนรายงานมีหัวข้อย่อยดังนี้ การนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาเขียนเป็นภาษาของตนเองให้อ่านเข้าใจง่าย ประกอบไปด้วยสามส่วนคือ ความนำ เนื้อเรื่องและสรุป มีการลำดับความสำคัญ มีสาระความรู้ มีข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์และมีเหตุผลประกอบ ข้อสำคัญของการเขียนรายงานคือ ไม่ลอกข้อความจากหนังสืออื่น หรือตัดต่อข้อความจนดูเสมือนเป็นสำนวนของตนเอง ถ้าจำเป็นต้องลอกข้อความสำคัญ ต้องบอกว่ามาจากหนังสืออะไร และถือเป็นมารยาทที่จะต้องระบุผู้แต่งเสมอ ต่อไปคือการทำรูปเล่มรายงานให้สมบูรณ์ ซึ่งมีส่วนประกอบดังนี้ หน้าปกควรมีรายละเอียดดังตัวอย่างต่อไปนี้ ต่อไปคือคำนำ การเขียนคำนำอาจกล่าวถึงสาระต่างๆ เช่นที่มา จุดประสงค์ของการเขียนรายงาน วิธีการค้นคว้า ผู้ร่วมงาน ผู้มีอุปการะคุณ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากรายงาน ต่อไปคือสารบัญ ระบุเรื่องแต่ละเรื่องที่เสนอและเลขหน้าของเรื่องนั้นๆ ต่อไปคือเนื้อเรื่อง คือส่วนที่ค้นคว้าเรื่องมาเรียบเรียง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเรื่อง และสุดท้ายคือ รายชื่อหนังสือที่ใช้ค้นคว้าหรือบรรณานุกรม มีวิธีเขียนดังต่อไปนี้ ตัวอย่างเช่น ศึกษาธิการ กระทรวง หนังสือเรียน รายวิชาพื้นฐาน ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กรุงเทพมหานคร โรงพิมพ์ คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ลาดพร้าว สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักเรียนครับขั้นตอนสุดท้ายของการเขียนรายงานคือการตรวจทานและปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์การตรวจทานและปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์คือการนำรายงานมาตรวจทานอีกครั้งพิจารณาความต่อเนื่องและตรวจการเขียนตัวสะกดการันแล้วแก้ไขให้ถูกต้อง นักเรียนครับวันนี้เราก็ได้รับความรู้กันพอสมควรแล้วนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับสื่อของคุณครูโอนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทำนองเพลงทุยใจดำนะครับและสื่อของครูโอกระทรวงศึกษาธิการมาณโอกาสนี้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบการเรียนการสอนไว้ณเท่านี้นะครับนักเรียนก็กลับไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมจากในบทเรียนของนักเรียนต่อไปเลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ